แม่ฉันบอกไอ้แป้งไข่ นม
โอ้ ใช่แล้ว
จะมีเค้กเปล่าให้ใส่ตัวนี้ให้
พร้อมแล้วนะ
แบบนี้
อ๋ออ่างั้นเอาเอาแป้ง Pancake ครับแป้ง Pancake มาใส่ในนี้
ไม่ใส่ไม่ใส่นี้
อ่ะ อ่ายกมาเร็วมาเท อ่ะก็ตักแล้วโอเคตักใส่อ่ะ โอเค อ่า ตักใส่โอเคสไลด์ช่วยนะ โอเค เก่งมากครับ
ย้าย
ใช่สไลด์ลงมาเลยนะ
แล้ว
โอ้หมดแล้วครับ
นี่นี่นี่เอาไข่เปล่า
ใช่แล้ว
นี่คือไข่
อ้าวแล้วก็ใส่ ไข่ลงไปครับอ่ะ
อ่ะ
เก่งครับ
ทำนม
อ่ะต่อไปเป็นนมแล้วเหรอครับอ้าวนมครับ อ่ะก็ช่วยใส่นะก็ช่วยใส่
ไม่ช่วยกับ
ได้เลย อ่า เอาให้หมดเลยให้หมดกัน
ทำนี่คิดกับ
อ่าแล้วก็วาง
ทำ
โน่ใช้อันนี้เลยอันนี้ ทำส่วนผสมให้เข้ากันเลยครับ โอเคเริ่มช่วยกัน โอเค โอ้โหน่ากินมากเลยอะบ้าแป้ง
คือ
แป้งสีอะไรอะ
หนูที่เอาไว้ด้วยไข่
อือเราต้องเอาให้เข้ากันเลยนะ น่ากิน โอเคตรงนี้เลยนะ
ไปเลย
ไหนบาเรียลองดมที่หอมเปล่า ลองดมที่หอมไหม ลองดมที่หอม หอมไหมหอมยัง
พอแล้ว
ยังไม่พอ อันนี้ใช่ พอเลยใช่ นะใช่ตรงนี้ก็ได้นะเดี๋ยวเราต้องตีด้วยนะอาตีอีกแล้ว ดูซิว่าลองดูดูซิลองยกดูซิว่าจะโอเคได้ยัง ได้ไหมเวลาเราลงกระทะ รู้ว่าได้ยัง
พี่ครับพอ
ได้แล้วเหรอ
พอแล้ว
ยัง อีก
ไม่ได้
ต้องเอาลงกระทะก่อน ใช่ ไหนลองดมสิ อืม
นี่น้ำมันชีส
สเมลมากเลยเด้
นี่ไง โอ๊ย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 ระวังนะระวังนะพี่
ไม่กระเด็นหรอก
พอแล้ว
พอแล้วเหรอ ใช่ไหมคะบาลี น่าไปตรงนี้
อ้าว คุณครับ
อะไรอะครับเขา
ฮะ
เขาเรียกว่าอะไรเหรอครับ
ไม่มี
เดี๋ยวเราจะเอาแป้ง Pancake ใส่เข้าไป
ยังไข่เค้กไปไป
ใช่ ใช่แล้วบาลีบีบนะ
หมดพอพอ
พอแล้วเหรอ
อีก็ใจ ก็ไง
เราต้องรอเซตตัวก่อนจีใจร้อนอะเราอะ
มาพอพอ
คือจะใส่กระทะอย่างเดียวเลย แต่รอก่อน อ่า อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอีกทีครั้ง one two three four five six seven eight nine ten อ่า โอเค แล้วก็อันนี้ใส่ในนี้ใช่ไหมคะ เทเลยดีไหม ถ้าถ้าตักโบมาเดี๋ยวแม่กุ้งช่วย ก็เอาใส่ในนี้เลยนะ หนูอยู่เฉยๆลูก เฮ้ย อะไรอ่ะ
อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอะไรอ่ะ
หนูหนูช่วยแม่บ้างเหอะช่วยจับกระมังหน่อยช่วยจับกระมังหน่อยช่วยจับกระมังหน่อย เฮ้ยกระมัง ไม่ใช่ เย้ อะก่อนนะ
อะไร อะไร
เอาได้แล้วแม่กุ้งขอมั่ง อ่ะมาช่วยเช็ดขวดเอ้ยเช็ดแม่กุ้งขอหน่อยนึงช้อนที่ช้อน
อะไร
อ่ะช้อนใส่มาครับ
อันจริงเปล่า
อืมอร่อยนะ
แล้วพ่อก็จะตีเป็นช็อตแล้วพ่อเขาจะมาอ่า
จิ๊ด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 
ดูซิบาลี
ใส่ชุดหล่ออยู่นะ อ่าติดแล้ว เอาที่เขาใส่เนยด้วยตักใส่เนย ทาหูด้วย ทาหูหมี ต่อไปเป็นการบีบ Pancake แล้วนะ
ใส่ลงไป
ลูกบีบ Pancake นี่ เดี๋ยวเราแป๊บนึง ไม่บีบเพิ่มอีก
โอเค นี่
นะเบบี้คิง ครั้งแรกของเราเลยนะ มานี่เร็วลูกขอหน่อยไปเบบี้คิง อันนี้มันมันร้อนนะเดี๋ยวแม่ขอลองดูก่อนนะเดี๋ยวลูกใช้กระทะ
ไม่ใช่
ลูกใช้กระทะง่ายๆดีกว่าลูกนะ
ว้าว ตอน
เดี๋ยวนี้คุณแม่ขอช่วยลูกก่อนนะ
อุ้ยอ๋อ
ได้อยู่ ได้เดี๋ยวร้อนนะลูกนะเดี๋ยวเรา
มันชอบตัวยัดโดย
นานแหละ เดี๋ยวเรามาลองแป๊บนึง
นั่นแน่
อ่ะกด off แล้วมากด off
น้อง
โอเค เก่งมาก ดูสิ
อุ้ยอุ้ยไม่ระวังวาง้
โอ สวยมากเลยเบบี้คิง ว้า
อุ้ย
วว้าว
แข่งอยู่
ยังแข็งอยู่โชว์เร็วโชว์เร็วโชว์ Pancake นี่ อ่ะเร็ว โอ้โห
จะโชว์อยู่
เป็นไงลูกแม่บ้างพี่เดี๋ยวแม่กัดหูหมีกันนี้นะ ไปดิ เฮ้ยทำไมพูดแบบนั้นน่ะ